ออนไลน์แต่ท่านเปิดไปท่านก็ต้องเจอแน่นอนนะครับปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้เลยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเปิดใจนะครับวันนี้มีองค์ความรู้มากมายอยู่ใน TikTok มีองค์ความรู้มากมายมีสินค้าเยอะแยะมากมายอยู่ใน TikTok ท่านสามารถเข้าไปนะมันมีอันหนึ่งก็คือหลายคนบอกว่าสินค้าไม่ตรงปกนะครับแน่นอนถ้าไม่ได้เปิดหน้าแบบผมเนี่ย <laughs> เนี่ยเปิดหน้าผมเลยนะนี่หน้าผมหน้าแท้หน้าจริงนะครับนะนะคุณ TikTok เนี่ยนะครับผมบอก TikTok Shop เนี่ยถ้าไม่ใช่ของแท้เขาเปิดให้ไม่ได้นะครับพี่น้องถ้าตรวจสอบไม่ได้นะครับเลขการเสียภาษีสิบสามหลักบริษัทชื่ออะไรต่างๆเนี่ยครับมันต้องผ่านสแกนมาแล้วเราถึงจะขึ้นมา TikTok ได้นะมันต้องผ่านขั้นตอนของ TikTok แล้วแพลตฟอร์มนี้เป็นเป็นแพลตฟอร์มสาธารณะและเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ในกฎหมายนะครับถ้าไม่ไม่ดีนะมันไม่ได้แต่เราไปซื้อของพวกออนไลน์พวกอะไรนะเป็นสินค้าที่อยู่ในเฟซอย่างเงี้ยบางทีผมเคยเจอนะครับเมื่อก่อนแรกๆอ่ะโอ้โหสั่งซื้อกางเกงอีกรุ่นหนึ่งมันมาอีกรุ่นหนึ่งเงี้ยจ่ายตังค์ไปแล้วนะครับพอเปิดทีหนึ่งมันไม่ใช่นะครับมันเปลี่ยนไปละนะครับแล้ววันนี้สคบก็ออกมาแล้วออกมาบอกแล้วว่าสินค้าเก็บเงินปลายทางนะครับนะท่านสามารถแกะดูได้เลยนะฮะสินค้าเจ้าไหนถ้าบอกว่าแกะไม่ได้ท่านไม่ต้องไปจ่ายตังค์นะครับนะเจอของปลอมละของผมเนี่ยนะถ้าท่านซื้อไปนะผมไว้เลยนะครับแกะเลยนะว่าใช่ไหมรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ไหมนะสินค้าเป็นแบบนี้ไหมตรงปกไหมนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับถ้าเป็นรูปนี้ไปก็ซื้อได้เลยนะครับเนาะโอเคนะครับเป็นลิขสิทธิ์นะครับทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์หมดนะแกะดูได้นะครับทั้งหมดเลย